ขอสอบถามคนที่มีการ์ดเยอะๆ มีวิธีการเก็บการ์ดยังไงถ้าไม่ใส่แฟ้มแบบนี้คะและของชิ้นนี้เนี่ยเป็นของที่พิงซื้อตามกลุ่มคนเก็บการ์ดมาค่ะ
และ
น้องจะเป็นกล่องใส่การ์ดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาของน้องเขาก็จะเป็นกล่องอะคริลิกใสๆแบบนี้นะคะ
ใน
ซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะมีฝาเปิดนะ เขาก็จะมีสองช่องแบบนี้เลย แล้วกล่องเก็บการ์ดอันเนี้ยฮิตมากๆในหมู่ของคนเก็บการ์ดค่ะ เท่าที่พิงดูเกือบทุกคลิปเลยจะมีกล่องเนี้ยวางอยู่บนโต๊ะทุกคนเลยปกติแล้วพิงก็จะเก็บการ์ดใส่กล่องแบบนี้ค่ะ
ปก
เพราะว่าซื้อแฟ้มไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้แฟ้มเยอะมากๆก่อนก็คือเก็บการ์ดใส่กล่องคิตตี้อันนี้ค่ะ
แต่
แต่ว่าตอนนี้การ์ดเริ่มเยอะแล้วพิงก็เลยไปสั่งกล่องอะคริลิกอันนี้มานะ แล้วคือหน้าตากล่องอะคริลิกอันนี้คือธรรมดามากค่ะ แต่มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาใส่การ์ดได้เยอะมาก แล้วเขาก็จะแบ่งเป็นสองช่องอย่างเป็นระเบียบผลของการมีการ์ดเยอะเกินไปค่ะ
ผล
เอาไปยัดใส่ในแฟ้มตอนนี้แฟ้มตุงแล้วนะคะ ขอย้ายกลับมาใส่กล่องเหมือนเดิมดีกว่าใครที่มีการ์ดเยอะๆแบบพิงนะคะ
ใคร
แนะนำกล่องนี้เลยพิกัดที่เดิมนะคะ